But I would walk a thousand miles to
ก็ยังอยู่บนรถเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีเรื่องมาบ่นไม่มีอะไรหรอกก็ ช่วงนี้ พูดบ่อยเรื่องเรื่องคิดบวกคิดลบเนาะ ก็ยังอยู่กับเรื่องคิดบวกคิดลบเพราะว่ามันต้องอยู่ทุกวันถ้าใคร ยังไม่เคยฟังนะครับไม่มีอะไรมากก็คือทำอะไรก็ตามพยายามให้พยายามรักษาเรื่องของความคิดบวกไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ พูดง่ายครับจริงๆแล้วก็วันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโลกสวยเลยนะคนละเรื่องกับโลกสวยเลยนะครับเป็นเรื่องของการรักษาพลังของตัวเองนะครับรักษาทัศนคติความคิดที่มีต่อเรื่องต่างๆรอบๆตัวเนี่ยนะครับให้อยู่ในส่วนที่เป็นบวกให้มากที่สุดนะครับ เอ่อเพื่อจะทำให้เราสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้เราสามารถใช้ความรู้ความสามารถเราในการแก้ปัญหาได้ไม่ได้บอกว่าปัญหาไม่มีนะครับแต่ภายใต้ปัญหานั้นท่านลองลองคิดดูก็ได้ปัญหาที่ท่านมีว่ามีอะไรบ้างนะครับ ยกมาสักหนึ่งเรื่องแล้วลองนั่งคิดดูว่าถ้าไอ้หรือปัญหาที่ท่านกลุ้มใจอยู่ตอนนี้นะครับอะไรก็ได้นะครับบอกมาเลยแล้วท่าน คิดว่าสมมุติว่าคือเนาะสมมุติว่าปัญหานั้นมันมันแก้ได้ถ้าท่านมีปัญมีปัญหานั้นแล้วท่านแก้แล้วสมมติว่าแก้ได้แล้วท่านจะมีความรู้สึกยังไงพยายามเอาเอาความรู้สึกตรงนั้นมาอยู่ในตัวเราให้ได้นะครับแล้วลองวิ่งมองกลับมาที่ปัญหาใหม่นะครับท่านจะมองอีกแบบหนึ่งผมว่านะหมายถึงผมก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าวันที่เราคือเวลาเรากลุ้มใจเนี่ยมันจะมี สมองซีกไหนสักอย่างเนี่ย <laughs> มันเป็นเสียงสองนะบอกเรามึงตายแน่มึงแย่แน่อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้มึงตายอะไรก็ตายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็หมดกำลังนะครับแค่ความรู้สึกแย่ๆว่าเราโอ้เราเราเราทำมาแย่มากเลยเนาะเรามันควรจะได้มีความสามารถที่ดีกว่านี้เนาะเรามาถึงตรงนี้ได้ยังไงว่าเราไม่น่าทำพลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้แค่ความนึกความคิดแบบเนี้ยนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะจำกัดทัศนคติความคิดเรานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เราแก้ปัญหาได้คือไม่ใช่มัวแต่เสียเวลาไปคิดเรื่องพวกนี้นะครับจะต้องคิดว่าเราสามารถแก้ได้นะครับปัญหามีไว้แก้นะครับปัญหาไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรากลุ้มนะครับ คล้ายๆคล้ายๆ คล้ายๆหาเสียงเลยนะ <laughs> เอาแหละไม่เป็นไรนะครับอันนี้เนี่ยวันนี้ ผมพูดเรื่องนี้กับเรื่องของเรื่องของเงินด้วยนะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเงินซึ่งคนส่วนใหญ่นะที่มีปัญหาส่วนใหญ่ก็ปัญหาเรื่องเงินนั่นแหละนะครับถ้าเงินมีเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับพอเงินไม่มีเท่านั้นปัญหาเยอะมากเลยทีนี้เอ่อก็พยายามก็ผมก็แนะนำแหละซึ่งผมก็ใช้วิธีนี้นะครับก็คือพยายามคิดว่าเอ้ยวันที่มีเงินหรือว่าถ้าเรามีเงินก้อนนั้นก้อนนี้ที่เราอยากได้เนี่ยเราจะ เราจะเป็นยังไงแต่ไม่ใช่ใช้ชีวิตยังไงนะคำว่าใช้ชีวิตยังไงเนี่ยบางคนเข้าใจผิดเรื่องนี้บอกว่าเฮ้ยตอนนี้อยากได้เงินสิบล้านแต่ยังยังหาอยู่นะแล้วผมก็บอกว่าไปให้ไปคิดว่าโอ้จะได้เงินสิบล้านมาแล้วจะเป็นยังไงเขาก็บอกว่าโอ้จะได้เงินสิบล้านนะพี่จะช้อปปิ้งมันทั้งวันเลยนะครับพี่ก็ตัดสินใจไปช้อปปิ้งเลยณวันนี้ที่ไม่มีตังค์นะครับปัญหามันก็เกิดอันนี้ไม่ใช่นะครับคือให้คิดถึงความรู้สึกว่า เอ่อเรียกเรียกวันวันที่เราไม่มีตังค์เราไม่มีความมั่นใจเนาะเรามีแต่ความกลุ้มใจเรามีแต่ปัญหา แต่กับการที่เราคิดว่าเรามีตังค์ก้อนนั้นแล้ว หรือเราสามารถแก้ปัญหานั้นได้แล้วเนี่ยนะครับ ความท้อถอยความไม่มีพลังเนี่ยมันจะถูกดึงกลับมา แล้วมันทำให้เราอยู่ในจุดอยู่ในอยู่ในตำแหน่งที่เราพร้อมที่จะวิ่งกลับเข้าไปใหม่แก้ปัญหาใหม่แทนที่จะมานั่งจมอยู่กับปัญหา เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าไอ้คำว่าคิดให้ออกว่ามีตังค์แล้วจะเป็นยังไงเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกับ วัตถุนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมผมพูดถึงเรื่องความรู้สึกเป็นหลักแล้ว ผมว่าความรู้สึกถ้าท่านสังเกตดูท่านอยู่ได้ด้วยความรู้สึกนะครับ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่ท่านมีอยู่ทุกวันนี้นะครับ จะตัดสินใจยังไงก็ตามส่วนใหญ่ นะครับทำอะไรอยู่กับความรู้สึกล้วนๆเลย เพราะฉะนั้น สิ่งที่อยากจะบอกวันนี้ก็คือแนะนำว่าอยู่กับเลือกความรู้สึกดีๆมาใส่ตัวเองตลอดเวลาไม่ว่าสภาพแวดล้อมของท่านรอบๆตัวเนี่ยมันจะเลวร้ายสักขนาดไหนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีความรู้สึกที่ดีแล้วท่าน ปัญหาแบบนี้มันก็แก้ไม่ได้นะครับ ก็ฝากไว้เนาะแล้วที่สำคัญเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่ใช่ดีแต่พูดนะครับ ต้องลงมือทำทันที เพราะว่าเป็นทักษะนะครับ ต้องทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก เพราะว่าถ้าใครไม่ทำจะไม่เข้าใจเลยว่าผมที่ผมพูดหมายความว่าอะไร แล้วก็จะไม่เข้าใจด้วยว่ามันยากขนาดไหนนะครับ ถึงต้องฝึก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 ทุกวัน ถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็ต้องเริ่มฝึกวันนี้เลยครับ
We family.